สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ มื้อนี้ทาแป้งทาลิปอยู่เด้อพี่น้อง ย้านบ่สวย วันนี้เราก็มากินข้าวเช่นเคย กินข้าวต้มเหมือนเดิม วันนี้อัปเดตอาการวันที่ 4 ของการทำลดขนาดหน้าผากมานะคะ มื้อนี้บ่มีอาการไข้ แล้วก็อาการปวดกะแทบจะบ่มีแล้ว
แต่ว่าหน้าแบบ V shape <laughs> หน้าแบบ V shape ว่าหน้าบวมเด้ มื้อนี้บ่บวม แต่ว่าหน้าแบบ V shape ลงค่ะ
หน้าที่บวมก็กำลังลดนะคะ มื้อนี้ก็กินเนื้อแดดเดียวของแม่ต้อมคือเก่า แย่ง FC กิน ฝากมาไว้ให้ FC ขายให้ FC หน้างานนิลุยนี่ล่ะกินเบิดล่ะ
เอาผักลวกไหมลูกเวฟ
เออ อยู่มันต้องเวฟเอามาเลย ผักลวก อยากกินแจ่วนิลุยได้เด้เนาะ คุยกับผักลวกจักบาด ตอนนี้งดปลาร้าอยู่ เวฟกรอบแฮงจนหนำกรอบๆ เนื้อแดดเดียว ถ้าสั่งไปผู้เฒ่าบ้านเฮาก็สิ เพิ่นก็สิปิ้งกินกับข้าวร้อนยามมื้อเช้าเนาะ ถ้าใส่ไมโครเวฟก็จะกรอบเหมือนของนิลุยนี่ ดังครอบๆ เมื่อวานนี้ก็ไปตรวจแผล ฉีดยาลดบวมแล้วก็เข้ายา คลินิกดูแลดีมากนะคะ เซนจูรี่คลินิก มันจะมีสองสาขานะคะ สาขาโคราชเป็นสาขาที่เปิดใหม่ สำหรับคนอีสานกะไปสาขาโคราช สาขากรุงเทพก็จะเป็นสาขาเก่า คืออย่างนิลุยมื้อวานนี้ นิลุยไปตรวจนะ คือไปตรวจหลังทำที่กรุงเทพ เพราะว่าเฮาไปเฮ็ดโคราช แต่ว่าช่วงนี้เฮามีงานอยู่กรุงเทพ เฮาก็เลยได้ไปตรวจอยู่กรุงเทพ มันลิงก์กันไปสาขาไหนก็ได้นะคะ ใครอยากทำสวยอยากทำปังก็ไปที่เซ็นจูรี่คลินิกพลัสได้นะคะ แต่ถ้าใครที่อยากทำจมูกแบบละมุนละมุนสวยๆ แบบธรรมชาติ ต้องไปที่ SB คลินิกขอนแก่นนะคะ จมูกเป๊ะปังต้องจมูกหมอโอ ตอนนี้ออเดอร์แจ่วกำลังทยอยส่งกันอยู่นะคะ ผู้ใดได้ลิ้มลองความอร่อยแล้ว คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ติชมกันได้นะคะ เพราะว่าเฮาตำเอง อยากได้แบบเผ็ดมากๆ ก็สั่งแอดมินได้ มื้อนี้ทาแป้งทาครีมเด้อ ทาลิปพร้อม แสดงว่าอาการดีขึ้น พี่น้องน่าสิว่าคือใส่แต่เสื้อตัวเก่า มันไม่ใช่ตัวเดิมนะคะ มันเป็นตัวใหม่ แต่ว่ามันเป็นสีคล้ายๆ กัน ส่วนมากนิลุยจะมีแต่โทนเสื้อสีนี้ โอเคนะคะ อาการวันนี้ก็ไม่มีไข้ ถามว่าเฮ็ดมามันเจ็บ มันก็เจ็บแหละพี่น้อง จากคนที่บ่มีแผล เป็นไปบ่ได้ที่จะบ่เจ็บ สิไปตั๋วว่าบ่เจ็บเลยก็เป็นไปบ่ได้ มันเจ็บ แต่มันเจ็บแค่ไม่กี่วัน มื้อแรกเจ็บหลาย มื้อที่สองทุเลา มื้อที่สามทุเลา วันที่สี่แล้วก็ไม่มีอาการเจ็บเลยนะคะ ก็ลองไปตำไปสวยกันได้นะคะ โอเคค่ะ
ไปไหนมา